สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ วันนี้จะมารีวิวสินค้านะคะ ต้องออกตัวก่อนนะคะ ไม่ได้ขายนะคะ เป็นผู้ใช้นะคะ เขาเรียกว่าเครื่องทำวอฟเฟิลนะคะมินินะคะ ขนาดเล็กมากนะคะ อันนี้สั่งซื้อจากอินเทอร์เน็ตนะคะ Lazada Shopee อะไรก็ว่าไปนะคะ ใครจะสะดวกที่ไหนก็มีนะคะทีนี้เรามาดูนะคะ ตัวนี้มันจะทำวอฟเฟิลได้มีขนาดประมาณสักนี่นะคะ สัก10เซนนะคะ ประมาณสัก10เซนนะคะ วัสดุก็ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ ใช้ได้นะคะ วัสดุค่อนข้างดี ตัวเล็กน่ารักมากนะคะ เหมาะทำให้กับเด็กๆทานนะคะ แต่เรามาดูตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ นะคะ ตรงนี้ มันจะเขียนไว้ว่าใช้สำหรับไฟ110โวลต์นะคะใช้สำหรับไฟ100โวลต์นะคะ ซึ่งมันไม่ใช่ไฟบ้านเรา ไฟบ้านเรามัน220โวลต์นะคะ อันนี้มันเป็นของญี่ปุ่นเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเสียบปลั๊กโดยตรงไม่ได้นะคะ มันจะไหม้นะคะเพราะแรงดันเราสูงกว่านะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้200ประมาณ200กว่าบาท250อะไรเงี้ยนะคะ เราไปซื้อมานะคะ แต่เราไม่สามารถใช้กับปลั๊กบ้านเราได้ เราก็เลยต้องไปซื้อตัวแปลงไฟมาอีกอันนึงนะคะ ซึ่งตัวแปลงไฟก็คือตัวนี้นะคะ ตัวแปลงไฟตัวนี้นะคะ ก็คือใช้สำหรับกระแส500นะคะ500แอมป์นะคะ ซึ่งอันนี้ก็500วัตต์นะคะ500วัตต์ แต่เครื่องใช้ไฟฟ้านี่มันประมาณ300วัตต์เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ใช้ได้นะคะ อันนี้ก็ใช้ได้ซื้อตัวนี้มาอีก800กว่าบาทนะคะคุ้มไหมเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาตัวนี้ไปเสียบไฟบ้านเราก่อน แล้วก็เอาตัวนี้มาเสียบเข้าอีกทีนึงนะคะ ก็จะใช้ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ ถามว่าวัสดุดีไหมดีนะคะ คุ้มค่าไหมก็สนุกดีให้เด็กๆทำนะคะ แต่ว่านะคะ ถ้าเราไม่มีหม้อแปลงไฟก็ไปซื้อมาก็รวมกันแล้วก็1,000 กว่าบาทพอดีนะคะ ก็ค่อนข้างแพงหน่อยนึงนะคะ แต่ถ้าเรามีหม้อแปลงไฟก็โอเคนะคะ ทีนี้เรามาดูเวลาเราทำเป็นวอฟเฟิลมาก็จะใช้เวลาทำสูตรแป้งวอฟเฟิลนี่ก็แล้วแต่ในอินเทอร์เน็ต YouTube มีเยอะแยะนะคะ ลองหาดูนะคะ ทีนี้เวลามันใช้เวลาเกรียมนี่เวลาสุกนี่ก็ประมาณสัก 1-2 นาที 2 นาทีก็สุกแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะแต่ก็มีข้อระมัดระวังในการทำนิดนึง เนื่องจากมันตัวเล็กนะ เวลาเราเอามันขึ้นเนี่ยเราต้องระวังนิดนึงนะ มันจะร้อนนะคะ ก็อาจจะต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งมาดันมันขึ้นอย่างนี้นะคะอย่างนี้ มันก็จะปลอดภัยกับเรานิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะมีวิดีโอสาธิตการทำให้ดูนะคะ ซึ่งก็ เดี๋ยวดูกันว่ามันได้เป็นวอฟเฟิลยังไงนะคะ ทีนี้เรามาดูอันนี้เป็นวอฟเฟิลที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้น่าทานนะคะ ชิ้นเล็กๆนะคะ นี่น่าทานนะคะ ทำแป๊บเดียวก็ได้นะคะทำให้เด็กๆทานที่บ้าน เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอสาธิตการทำกันเลยนะคะ
นี่แม่หนูทำขนมเก่งขึ้นแล้วนะแม่
ใส่เนยเยอะไปหน่อย